มะนาว กางเกงยายทำอะไรเธอ ฮะ เธอถึงได้ไม่ยอมปล่อยมันสักขนาดนั้นฮะมะนาว มันทำอะไรเธอหรอ มันเกะกะเธอมากใช่ไหม ฮะ ไอ้มะนาวตัวแสบโอ
เอาไปแล้วไปแล้ว
้เข้าบ้านไปแล้ว เอาออกมาอีกออกมาอีก
เอาเอาเอานะ
ยัง ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดนะคะ ยังมันในอารมณ์ของเธอเหลือเกิน กางเกงยายนี่มันเป็นยังไง มันถูกใจหรือมันรำคาญกันเนี่ย ฮะ
มะนาว
มันถูกใจหรือมันรำคาญ <laughs> ขนาดเข้ากรงก็ยังไม่ยอมนะคะ ยังออกมาจัดการอีกรอบหนึ่ง โอ้โห มัน <laughs>
ลากไปลากมาด้วยอ่ะ
มะนาวไว้แสบ ไอ้แสบ เออ เข้ากรง
เอาเข้าไปแล้ว
ไปดูซิจะออกมาอีกไหมจะออกมาอีกไหม
จะเอามาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
อืม อืมอยู่เงียบๆแฮะ
โอ้โห ได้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  ออกมาอีกแล้วครับท่าน ออกมาอีกแล้ว
เอายังไม่กัดยังไม่
ยังยังไม่จบ ยังไม่จบ
อ่ะน่าอีกแล้ว
<laughs>
อ่ะผ่านมามองแล้วผ่านมามอง
ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังไม่จบ
อ่ะ เอายัง อืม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 ้
โอ ย เอามุดใหญ่แล้วครับมุดใหญ่เอาไว้สุดไปเลย
อ่ะ เอาให้สุดไป
เอาให้มันคืออะไร มันคืออะไร มะนาวมันมะนาว
โอ้ ยตัวลอยแล้ว
ไอ้มะนาว มะนาวเอาจริงเอาจังนี่มะนาว
กางเกงมันจะไม่หลุดออกจากไม้แขวนเสื้อใช่ไหม
ไม่ กางเกงมันจะไม่หลุดหรอก แต่เธอดูเอาซะจริงจังซะขนาดนี้ ให้มะนาวแสบ งานนี้ต้องขยาย <laughs> ไอ้มะนาวแสบเจอกางเกงยาย สุดเค้นแสนรัก มันคืออะไรมะนาว มะนาวอะไรลูก ฮะ
เงียบเงียบเงียบ ยังเล่นไม่หยุดเลยอ่ะ
ยังยัง ปิ้นไปปิ้นมา
อ่ะหันมามอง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 
มะนาวมากินพุทรามา
หันมามอง
มามามา
อย่าหันมอง
มา มา มา
ว้าว
กินพุทรามากินพุทรา นี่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 มะนาวนี่ลูก
ว้า วไปแล้วไปเล่นต่อแล้ว
ยังยัง มันคืออะไรของเธอ
ไปเล่นต่อแล้ว
ฮะ มะนาวอะไรของเธอ เอากินพุทรามา มาลูกมา
กินแล้ว
นะ ไม่เอา
กินเถอะ
เฉยเลย อ่ะ
ไม่สดเลยอะ ไม่สดจริงๆอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ของโปรดยังไม่ยอม
กำลังลังเลป่ะเนี่ย
เอากินแล้วเหรอ กินแล้วเหรอ โอ้โห
คิดว่ากำลังลังเลว่าจะเล่นผ้าต่อหรือเปล่า
ไอ้มะนาวแสบ มะนาวแสบ
ว่าไปแล้วอ่ะไม่เข้ากรงอ่ะ
ยังยังยังมานี่ ไปแล้วเหรอ มานี่ก่อน มากินพุทราก่อนเร็ว อืม
คือกำลังเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
อืมมีใครสนใจเธอเหรอ โอ้โห มะนาวตัวแสบประจำบ้าน
วันนี้เองเป็นไรทำไมเองกัดผ้าปกติไม่เห็นกัดเลย
คงเจอกางเกงนิ่มๆ เข้าบ้านแล้วเหรอ
เอาเข้าบ้านแล้วเหรอ
อ๋อ เข้าบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านแล้วค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เข้าบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บายบายนะเจ้ามะนาว